ความสุขคืออะไร
ถูกลอตเตอรี่ค่ะ
สู้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะครับ
เงินคือพระเจ้าพี่ถ้าเรามีเงินเราก็มีทุกอย่างใช่ปะ
โดเรมอน
บ้านที่ไม่ต้องหรูมาก
ไนเกียปริญญา
อยากไปอยู่ญี่ปุ่น
กินอิ่มดีครับ
ก็ได้อยู่กับเพื่อนนะคะ
ไม่เห็นลูกเห็นหลานก็มีความสุข
ไม่มีอะไรนะลูกเต้ามาพร้อมหน้าก็มีความสุขแล้ว
การได้ไปทำบุญที่วัดคุณยายก็มีความสุขแล้วค่ะ
สาธุ
เจริญพรจะเห็นว่าความสุขของแต่ละเพศแต่ละวัย ล้วนแตกต่างกัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยปีกี่พันปีก็ตามมนุษย์ต่างแสวงหาความสุข แล้วความสุขที่แท้จริงคืออะไร อะไรคือลาภ อะไรคือทรัพย์ อะไรคือญาติและอะไรคือความสุขสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขหรือ Happy Life พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งแต่ถึงจะมีสมบัติเงินทองมากมายท่วมหัวถ้าต้องมาเป็นคนไข้ติดเตียงก็หาความสุขไม่ได้แต่ถ้าร่างกายแข็งแรงปราศจากทั้งโรคกายและก็โรคทางใจไม่ว่าจะคิดพูดหรือทำอะไรก็คล่องตัวจะสร้างความดีหรือสร้างความสุข ก็ทำได้เต็มที่ไม่มีโรคก็จึงเป็นลาภอันประเสริฐ ส่วนพระบาลีที่ว่าสันตุถีปรมังทนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะ หากไม่รู้จักพอจะมีมากแค่ไหนก็ไม่พอยิ่งโลภยิ่งมากยิ่งอยากได้ ต้องไปก่อหนี้ยืมสินชีวิตก็มีแต่ทุกข์ทั้งชาติเนี่ยไม่มีความสุขเลย แต่ถ้าหากรู้จักพอประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยใครก็ตามรู้จักพอ ไม่มีคำว่าน้อยสำหรับเรา หยิบยื่นความสุขให้กันได้
ยายบุญล้นหญิงชราวัยเจ็ดสิบปี
ชีวิตยายวันนี้สะสมแต่ความสุข ได้ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรา ทำแล้วมันนอนหลับสบายซื้อกับข้าวมาฝาก ข้าวสวย ไข่พะโล้สองฟองเลยนะ เอาไปแบ่งกันกินนะลูกนะ แก่ปูนนี้แล้วจะตายวันตายพรุ่งเราไม่รู้ใช่ไหม แต่ยายรู้ว่า ยายจะใช้ชีวิตที่เหลือ ให้มีความสุขได้อย่างไร
พระบาลีที่ว่า วิสาสะปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเป็นยังไง แม้ไม่ได้ญาติทางสายเลือดนะแต่มีความคุ้นเคยสนิทกันนะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดคือไม่ทิ้งกันนั่นเองที่มีความปรารถนาดีต่อกันนะนะยื่นมือเข้าช่วยช่วยเหลือกันนะผูกพันเหมือนครอบครัวผูกพันกันด้วยกุศลความดีความคุ้นเคยนี่แหละนำสุขมาให้
แล้วขายถูกอย่างเงี้ยได้อะไร
นู่นนักศึกษา จะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอม พนักงานออฟฟิศ ก็พอจะมีเงินเก็บบ้างตอนสิ้นเดือน พวกมอเตอร์ไซค์จะได้มีค่าน้ำมันไปวิ่งรถ ลุงนั่น กินตั้งแต่เปิดร้านใหม่ๆจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเช่ารถเขาขับแล้ว นู่น มีเหลือเท่าไหร่ก็ให้ลูกหมด
พระบาลีที่ว่า นิพฺพานํ ปรมํ สุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง สุดว่าความสุขที่แท้จริงที่ชาวโลกต่างแสวงหากันก็คือการรู้จักตัวเอง รู้จักตัวเองเป็นยังไง คือรู้ว่าไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขความสงบก็หาได้ในตัวของเรานั่นเอง ความสุขนอกตัวจะบนฟ้าใต้ดินยอดเขาในถ้ำ ไม่มีหรอก เป็นจิตที่อิสระจากกิเลสอาสวะ เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวงเลยนี่แหละ ถึงฝั่งแห่งนิพพาน เป็นความสุขที่เหนือความสุขทั้งปวง สุขที่ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีกแล้วนั่นเอง ต้องบอกว่าจิตเดิมแท้ของมนุษย์ทุกทุกคนเลยนะ ทั่วทุกมุมโลกเลย มีความงดงาม แล้วปีใหม่ที่จะถึงอีกไม่กี่วันนี้ เราได้คิดกันหรือยังเอ่ยว่า เราจะทำอะไรกันดี ตั้งต้นปีใหม่เราสามารถทำดีได้หลากหลาย สำหรับท่านใดที่ยังคิดไม่ออก ลองชมดูนะ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงศกใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเชิดชัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ย
และปีใหม่นี้ก็จะเป็นปีใหม่ที่เราเริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวเอง บุญเป็นชื่อของความสุขนะ ผลของการทำความดีก็คือความสุข ความสุขกับความดีนี้แยกกันไม่ได้เลยนะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ก็เป็นโอกาสอันดีนะที่เราจะได้มาทบทวนตัวเอง ว่าตลอดปีที่ผ่านมามีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำเลย ยังทำไม่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีล หรือเจริญสมาธิภาวนา หรือที่ทำแล้วแต่ก็ยังดีไม่พอ ก็ให้เราปรับปรุงในปีใหม่นี้นะ
ไปกลับมากลับไปกลับมาหลายวันหลายครั้งหลายหนก็จำได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรื่อง ว่าง ว่างปะ
โตติยโตยะถา ตโลธรรมา ติอายุวันโนสุขังภาลัง
สวัสดีครับ
นิสัยของเขาก็เหมือนคนเปี้ยเลย เพียงแต่เขาพูดไม่ได้อย่างเดียว
ช้างแสนรู้พลายบัวบาน ใส่บาตรทุกเช้าเลยนะ จะเห็นว่าภาพของความดีนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน หรือกับใคร ดูแล้วก็โดนใจแล้วก็สุขใจ ฉะนั้นคุณธรรมความดีของเรา อะไรที่ดีอยู่แล้ว เราก็ทำแล้วก็ให้ทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไปในวันขึ้นปีใหม่นี้แล้วก็ทำให้ตลอดไป ความสุขเล็กๆของเราที่เราทำทุกทุกวัน สักวันจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ผู้ติดตามเรื่องนี้ขอสั้นๆทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จในทุกๆสิ่ง ให้หมดทุกข์หมดโศกไร้โรคภัยทั้งหลับทั้งตื่นก็ให้ร่ำรวยเงินทอง เรื่องที่ยากก็ให้ง่าย เรื่องที่ใครว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ด้วยความตั้งใจ ให้เจริญกายเจริญใจเจริญในธรรมทุกคืนวันเจริญพร